สืบเนื่องจากเรื่องของคดีฮั้วเลือกตั้งสวปีหกเจ็ดนะคะก็มีปัญหาหลายเรื่องมีคดีความตามมานะคะแล้วก็ทำให้มีการยื่นในการร้องที่จะยุบพรรคภูมิใจไทยด้วยนะคะจากคุณณฐพรเองแต่ว่าล่าสุดเองนะคะก็เป็นทางด้านคุณศุภชัยใจสมุทรที่ออกมาจี้ทาง
อืม
ดี เอส ไอ เลยบอกว่าต้องออกหมายจับคุณณฐพรนะในคดีของการฟอกเงินสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นนะคะบอกอย่าปล่อยให้หมดอายุความซึ่งคุณศุภชัยเองเนี่ยบอกว่าหมดอายุความวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้แล้วนะเดี๋ยวมีการโต้จากคุณณฐพรด้วยนะคะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ออกมาให้ข้อมูลต่างๆนะคะส่วนทางด้านคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเองก็ออกมาเรียกร้องผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็แนะนำทาง ดี เอส ไอ ด้วยบอกว่าแหมออกหมายเรียกนั่นคุณณฐพรแล้วเนี่ยถ้าไม่ยอมมา
อืม
ออกหมายจับเลยก็ได้ถ้าเกิดออกหมายจับเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะรวมไปถึงส่วนต่างๆเนี่ยก็คงจะต้องช่วยกันมหาดไทยเองก็ยินดีที่จะช่วยด้วยแล้วก็ประสานงานกันตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวลองฟังด้านคุณอนุทินพูดถึงค่ะ
ครับ อืม
ตอนนี้เมื่อ ดี เอส ไอ ถูก สำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยเร่งรัดมาเรื่องการให้ติดตามจับ
ครับ
กลุ่มผู้ต้องหาไปขึ้นศาลเนี่ย ทางกระทรวงมหาดแล้วก็ เขาก็บอกว่าโอ๊ตเตือนมาสองครั้งแล้วนะแล้วก็มันก็ใกล้จะ
อายุความ
หมดอายุความแล้วก็ผมผมก็ ถือว่ากระทรวงมหาดไทยก็ยังอยู่ภายใต้ ความร่วมมือที่ได้รับการร้องขอจาก ดี เอส ไอ มาแล้วก็เราก็ จะช่วยเหลือให้ความร่วมมือ ดี เอส ไอ ทาง นายอำเภอทางผู้ว่าทางปลัดอำเภออะไรต่างๆก็ ก็จะได้ช่วยกันติดตามเอ็กซเรย์พื้นที่ว่า จะ มีมีการ หลบซ่อนอยู่ที่ไหนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้ต้องรอให้ทาง ดี เอส ไอ เขาออกหมายจับก่อน ตอนนี้ออกแค่หมายเรียกมัน หมายเรียกก็ยังเป็นหน้าที่ ดี เอส ไอ อยู่แต่ถ้าออกหมายจับแล้วมันก็มันไม่ใช่เฉพาะมหาดไทยนะใครเห็นก็ต้องชี้เบาะแส ถ้าจับเองไม่ได้นะตำรวจ ก็ต้องจับช่วยกันจับ
นี่ค่ะเขาบอกต้องช่วยกันจับนะถ้าออกมาเป็นหมายจับแล้วเนี่ยนะคะใครมีเบาะแสก็ต้องมาชี้จุดมาให้ข้อมูลด้วยคุณอนุทินนะคะบอกว่าหาก
อื มๆๆ ครับ อืม
ดี เอส ไอ ออกหมายเรียกไปแล้วนะคะถ้าไม่มาแบบนี้ต้องออกหมายจับเพราะว่าทางอัยการประสานกับ ดี เอส ไอ ให้ออกหมายเรียกมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีหกแปดนี่แล้วแล้วก็เวลาก็ล่วงเลยมาหลายเดือนผู้ต้องหาก็ปรากฏตัวตามที่ต่างๆแล้วก็แจ้งกำหนดการล่วงหน้าด้วยว่าตัวเองเนี่ยจะไปไหนนะคะ
อืม
พอเมื่อถามว่าผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีเนี่ยจะดึงเรื่องหรือไม่เพราะว่าดำเนินการมา แปด ปีแล้วยังไม่สามารถที่จะฟ้องศาลได้คุณอนุทินบอกว่าคุณณฐพรเองก็มีหลายคดีแล้วตั้งแต่ใช้ชื่อเก่าเช่นคดีเช็คแต่ว่าไม่มีการควบคุมตัวเลยซึ่งจากที่กรมการปกครองไปตรวจสอบประวัติอาชญากรก็มีหลายคดีค่ะ
ทอดเวลาดึงเวลาอะไรไปให้หมดอายุความ แต่เที่ยวนี้คงลำบากเพราะเขาเขาเขาปรากฏตัวออกมาอย่างชัดเจนแล้วก็มี หนังสือของ อัยการให้เร่งรัดไปจับกุมก็ก็ผมคิดว่าถ้าไม่จับกุมเนี่ยมันก็ เดี๋ยวมันจะไปเข้าข่ายพวก ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มันจะผิดนะครับจะมันจะทำให้ภาพลักษณ์ของ ของ องค์กรของรัฐดูไม่ดีเราก็ต้องช่วยกัน
ขณะที่ทางด้านของคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับในฐานะกำกับดูแล ดี เอส ไอ ท่านก็บอกว่ากรณีที่คุณอนุทินนะครับจี้ให้ ดี เอส ไอ จับกุมตัวคุณณฐพรโตประยูรอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาจากคดีนี้นะครับเอ่อทางด้านของคุณภูมิธรรมเนี่ยก็บอกว่าต้องว่าไปตามกระบวนการซึ่งเมื่อวานนี้ตนเองกับคุณอนุทินก็นั่งอยู่ด้วยกันแต่ก็ไม่เห็นจะคุยกันเรื่องนี้นะครับส่วนที่คุณอนุทินระบุว่าหาก ดี เอส ไอ กำลังไม่เพียงพอก็จะใช้กำลังของฝ่ายปกครองก็คือทางมหาดไทยเนี่ยสนับสนุนเข้าไปช่วยเหลือจนถูกมองว่าเอ๊ะเป็นการเชื่อมโยงเอาคืนทางการเมืองจากคดีฮั้วสวหรือไม่อย่างไรคุณภูมิธรรมก็บอกนะครับว่าหลายฝ่ายที่ว่าคิดเร็วเกินไป
อืม
ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับเพราะเมื่อวานก็ยังคุยกันดีอยู่นะซึ่งตรงนี้มองว่าเป็นเรื่องเป็นอำนาจของ
ค่ะ
ดี เอส ไอ นะครับคุณภูมิธรรมบอกว่าตัวเองเนี่ยมีหน้าที่กำกับดูแลไม่สามารถเข้าไปสั่งการอะไรได้ก็ขอให้ ดี เอส ไอ เนี่ยทำหน้าที่ไปนะครับหากถึงขั้นตอนที่จะต้องมารายงานตน ดี เอส ไอ ก็จะมารายงานนะครับตามกระบวนการแล้วก็ย้ำว่ากระบวนการการทำงานของ ดี เอส ไอ มีผู้บังคับบัญชาที่ชัดเจนแต่หากได้รับฟังมาว่ามีข้อห่วงใยก็จะรับฟังเพื่อให้ ดี เอส ไอ เนี่ยพิจารณาดูนะครับไม่ใช่การไปแทรกแซงต้องปล่อยให้ ดี เอส ไอ เนี่ยทำงานอย่างเต็มที่ส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องจะสบายใจหรือไม่อันนี้ก็ต้องไปว่ากันตนเองเนี่ยคงไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องเพราะคุมเรื่องของนโยบายครับ
ต้องรอให้ ดี เอส ไอ เขาว่ากันไปตามกระบวนการเขาครับ เมื่อวานผมเจอท่านอนุทินนั่งอยู่ด้วยกัน ก็ยังไม่ได้เห็นพูดเรื่องนี้ นะครับ ที่นั่งไปที่ปปสเมื่อวานเนี่ย
แต่เห็นบอกว่าถ้ากำลังของ ดี เอส ไอ ไม่พอฝ่ายปกครองก็พร้อมจนหลายฝ่ายมองว่าอันนี้เป็นโยงประเด็นการเมืองเรื่องเอาคืนเรื่องสวด้วยหรือเปล่า
อันเนี้ยมัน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 หลายฝ่ายที่ว่าเนี่ยมันคิดเร็วเกินไป มันยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ เมื่อวานก็ยังคุยกันดีอยู่ ก็ มันเป็นเรื่อง ดี เอส ไอ อ่ะถ้าเข้าไปเกี่ยวข้องก็คือคุณเข้าไปกำกับดูแล มันไม่ได้ถึงขนาดที่เข้าไปสั่งการอะไรได้ เพราะนั้นก็เขาก็ทำหน้าที่ของเขา แล้วก็เขาก็จะรายงานนะถ้าจะต้องถึงกระบวนการของเราเขาก็จะรายงานนั้นก็มาว่ากันอีกที แต่ว่าโดยการกระทำของเขาเขามีผู้บังคับบัญชาที่ชัดเจน เขาก็ต้องไปดำเนินการนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวนะคะของด้านคุณณฐพรโตประยูรเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะก็เดินทางมาพบกับทางพนักงานอัยการในคดีเกี่ยวกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นนะคะเพื่อที่จะแสดงความบริสุทธิ์ที่สำนักงานอัยการสูงสุดค่ะ
อืม ครับ อ่ามาแล้วนะ
มาแล้วค่ะโดยคุณณฐพรเองก็ออกมาเปิดเผยนะคะบอกว่าตนเองเนี่ยยังไม่เคยได้รับหมายเรียกหรือว่าหมายจับจากทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ แต่อย่างใดนะคะแต่ทราบข่าวจากทางสื่อมวลชนก็เลยมาแสดงความบริสุทธิ์ในวันนี้โดยวันที่สองเมษายนตนเองได้ทำหนังสือร้องขอความเป็นธรรมเพื่อที่จะชะลอการฟ้องคดีไปที่ ดี เอส ไอ แล้วก็อัยการสูงสุดแล้วซึ่งก็ให้เหตุผลว่าคดีหลักศาลยกฟ้องไปแล้วค่ะ
อืม
ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในขบวนการของการยื่นชั้นฎีกานะคะซึ่งก็ยังไม่จบจึงอยากให้คดีหลักนั้นมันสิ้นสุดไปก่อนเพราะหากตนเองเนี่ยยื่นฟ้องตนเองก็ไม่มีประโยชน์นะคะเพราะว่าต้องจำหน่ายคดีอยู่ดี นี่ค่ะ
อ๋อ ต้องรอคดีหลักสิ้นสุดก่อนใช่ไหมถ้ามายื่นฟ้องคุณณฐพรตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์หรอก
ให้สิ้นสุดก่อน อืม
เดี๋ยวก็จำหน่ายคดีอยู่ดีนั่นแหละก็มองแบบนี้
ค่ะ นั่นนะคะ
อืม
อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับคดีนี้เนี่ยเหลืออายุความอีกสี่ปีนี่ยืนยันตรงนี้บอกไม่ใช่สิ้นสุด
อ้าว
วันที่สิบห้ามิถุนายนตามที่เป็นข่าวนะ
อ๋อ นี่ก็แก้ข่าวใช่ไหมอืม
อืม นะคะทั้งคุณศุภชัยแล้วคุณอนุทินบอกสิบห้ามิถุนายนนะคุณณฐพรบอกไม่ใช่เหลืออีกสี่ปีค่ะ
ครับ อืม
โดยหลังจากที่ตนเองนั้นยื่นยุบพรรคภูมิภูมิใจไทยก็มีคนโทรศัพท์มาบอกให้ระมัดระวังตัวจะให้อัยการดำเนินคดีกับตนเองโดยที่ไม่ให้ประกันตัวหรือว่าปล่อยตัวชั่วคราว
อืม
ตนเองก็มองว่ามันเป็นนัยยะทางด้านการเมืองเพราะว่าผู้ต้องหาสิบสี่คนไม่มีผู้ใดถูกเร่งรัดคดีนอกจากตนเองแล้วก็ลูกชายอย่าลืมว่าตนนั้นปรากฏตามสื่อมวลชนอยู่เสมอ
อืมอือ
ไม่มีพฤติการในการหลบหนีเนื่องจากคดีหลักศาลยกฟ้องไปแล้วค่ะ
ๆ ๆ ๆ ครับ
และผมก็ขอบคุณนะพรรคภูมิใจไทยให้ความสำคัญผมมากๆเลยออกมาทั้งพรรคเลย โดยเฉพาะคุณอนุทินเนี่ยท่านอุตส่าห์บอกว่า ถ้า ดี เอส ไอ จับไม่ได้ก็จะให้กรมการปกครองมาจับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการหมิ่นประมาทผมในขณะนี้ผมไม่ได้โดนหมายจับอะไรทั้งสิ้น แต่ผมเนี่ยไม่ฟ้องคุณอนุทินหรอกเพราะผมรู้ว่าเขาอ่อนด้อยทางสติปัญญาผมเลยผมผมก็ไม่ฟ้องหรอกเพราะผมเองคนไม่คือคดีพวกนี้ผมไม่ทำให้ลกศาลหรอก
โอ้ นี่ออกมาสวนกลับไปที่คุณอนุทินอีกครั้งหนึ่งนะ
นี่โอ้โห นะคะ
เออ
แล้วนักข่าวถามต่อเลยค่ะมองเรื่องนี้เป็นการเมืองหรือเปล่าคุณณฐพรบอกว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้คุณศุภชัยใจสมุทรบอกว่าตนเองจะถูกออกหมายจับช่วงบ่ายของเมื่อวานทาง ดี เอส ไอ ก็ออกหนังสือแล้วก็วันนี้ตอนบ่ายโมงทางพนักงานอัยการก็เรียกตนเองให้มาพบในวันพรุ่งนี้ทางสำนักงานอัยการสูงสุดก็เชิญตนเองให้ไปให้ถ้อยคำในช่วงเวลา สิบโมงซึ่งตนเองก็เข้าใจว่าทาง ดี เอส ไอ นั้นเขาทำตามหน้าที่เพราะว่าถูกบีบมาแล้วก็มองว่าทุกอย่างมันรวดเร็วแล้วก็เป็นไปไม่ได้ซึ่งขออย่าเพิ่งส่งฟ้องตนเองเลยนะคะเนื่องจากหลักทรัพย์ในการประกันตัวเป็นที่ดินซึ่งต้องใช้เวลาให้ทางกรมที่ดินเขาเป็นผู้ประเมินก่อนนะคะดังนั้นจึงหามาไม่ทันค่ะ
อืม อืม ครับ
เพราะว่าตนเองก็เพิ่งจะได้รับหนังสือเชิญมารายงานตัว พร้อมกับย้ำนะคะว่าตนเองนั้นเป็นนักกฎหมายไม่มีทางที่จะหนีคดีเด็ดขาดนี่ย้ำแบบนี้ค่ะคุณณฐพรยังยอมรับนะคะบอกว่าเคยเลื่อนมาฟังคำสั่งฟ้องของพนักงานอัยการ สามสิบถึงสี่สิบ ครั้งอันนั้นเป็นเรื่องจริงเพราะว่าตนเองร้องขอความเป็นธรรมอยู่เพื่อให้มีการชะลอการฟ้องเพื่อรอคดีหลักพิจารณาก่อนทั้งนี้ก็มั่นใจนะคะว่าจะยังไม่ถูกนำตัวไปส่งฟ้องเพราะว่าตนเองนั้นมีเหตุผลมากพอเขาคงไม่ใจดำไส้ระกำเอาตนเองนั้นไปฟ้องในวันนี้หรอกนะคะหลังจากเข้าพบทางพนักงานอัยการเป็นเวลาเพียง ยี่สิบ นาทีนะคะคุณณฐพรก็ได้เดินทางกลับมาพร้อมแล้วก็เปิดเผยด้วยนะคะบอกว่าวันนี้ทางพนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษสี่มีความเมตตาแล้วก็มองว่ามีเหตุจำเป็นจึงอนุญาตเลื่อนนัดส่งตัวฟ้องศาลเป็นวันที่ ห้า มิถุนายนช่วงเวลา เก้า โมงค่ะส่วนทาง ดี เอส ไอ ก็จะส่งหัวหน้าพนักงานสอบสวนมาซึ่งตนก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยถูกต้องวันที่ ห้า นี้ก็จะมาพบกับทางพนักงานอัยการแล้วก็พร้อมจะยื่นประกันตัวด้วยนะคะส่วนจะมีการส่งฟ้องต่อศาลหรือไม่อย่างไรตนก็ไม่หวั่นใจเพราะว่าคดีนี้ตนเนี่ยเนื้อหาเบาสุดแล้วก็มีเหตุผลส่วนเรื่องของอายุความก็ได้สอบถามกันแล้วมีบางส่วนที่หมดอายุความหากเป็นเช่นนั้นจริงก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการค่ะ ยังไงก็ตามนะคะยังขอเตือนพรรคภูมิใจไทยด้วยว่าให้เอาเวลาเนี่ยไปหาพยานหลักฐานมาชี้แจงดีกว่ามาทำแบบนี้มันไม่เกิดประโยชน์ต่อสังคมต่อให้ตนเองนั้นต้องถูกขังคุกนะคะก็มีคนมาร้องต่อได้ถ้าหากจะฟ้องหมิ่นประมาทตนเองก็พร้อมเพราะว่าก็เป็นข้อหาเดียวกันกับที่พรรคก้าวไกลฟ้องตนแล้วก็ศาลก็ยกฟ้องไปแล้วค่ะ